ปลูกฟักทองไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยาก ใครๆก็ปลูกได้ แต่จะปลูกช่วงไหน ถึงจะขายได้ราคาดี คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราคาของฟักทองนะครับ บักอึครับพี่น้อง มีพี่น้องถามผมมาว่าปลูกฟักทองช่วงไหน ถึงจะขายได้ราคาดีนะครับ แล้วก็ปลูกช่วงไหนถึงผลผลิตจะออกดีนะครับ ฟักทองนะครับมีหลายสายพันธุ์นะครับ เยอะแยะมากมายครับพี่น้อง บอกบ่หมดได้ครับเด้อ แต่ฤดูกาลที่พี่น้องเกษตรกรถามผมมาว่าช่วงไหนขายดีนะครับ ฟักทองก็คือปลูกช่วงเดือนมกราคมนะครับ ช่วงเดือนธันวา ปลายๆธันวา มกราคมนะครับ มกรา มีนานะครับ ไปเก็บเกี่ยวตรงเมษานะครับ ช่วงนี้ราคาดีมากๆนะครับ ราคาจะสูงนะครับ ตามที่ผมปลูกแล้วก็ขายเองนะครับ จะอยู่ที่ช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าให้ผลผลิตดีนะครับ ก็คือช่วงกันยายนนะครับ ช่วงปลายๆกันยานะครับ ปลูกช่วงนี้ กันยา พฤศจิกา ธันวานะครับ ไปเก็บเกี่ยวช่วงปลายๆเดือนธันวา หรือว่าช่วงมกรา ช่วงเทศกาลปีใหม่ ระยะนี้ผลผลิตออกดีมากนะครับ ออกดีมาก แต่ถ้าอากาศหนาว อากาศเย็น ความเจริญเติบโตก็จะชะงักนิดหนึ่งนะครับ แต่ผลผลิตจะออกดีนะครับ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ราคาก็พอได้ครับ พอได้ ไปขายช่วงเทศกาลปีใหม่พอดีนะครับ แต่ถ้าราคาดีจริงๆ ตามที่บ่าวต้นหรือว่าผมปลูกแล้วก็ขายเองนะครับ ก็คือช่วงสงกรานต์นะครับ ช่วงหน้าแล้ง ช่วงเดือนเมษานะครับ ช่วงนี้ผลผลิตจะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าเราทำผลผลิตออกมาช่วงนี้ได้ ขายได้ราคาดีมากๆนะครับ สำหรับฟักทองนะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับ ทุกสายพันธุ์ครับพี่น้องครับ ข้อมูลดังกล่าวนี้เป็นข้อมูลของตัวผมเองนะครับ ที่ปลูกขายมาทุกปีนะฮะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกขายด้วยกันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ราคาดีที่สุดก็คือช่วงปลูกช่วงมกราคมนะครับ ไปขายเมษายนนะครับ สาเหตุที่ช่วงนี้ราคาดีก็เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งนะครับ ดูแลยากนะครับ ผลผลิตออกมาน้อย คนก็ไม่ค่อยจะปลูกกันนะครับ ราคาก็เลยแพงเป็นปกตินะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ